เอาเดี๋ยวผมสิสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งครับว่าเพิ่นมาจังไดจังไดเป็นจังไดครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่ในขั้นตอนการรออยู่ไปกับบ่ทันได้ขึ้นดอกไปถ่าหันคือเก่า เดี๋ยวสิถามเพิ่น เอา มาแต่ไสครับนี่มาไกลมาไกลบันไดนี่เอา
มาแต่เซนวน
บ้านสะนวน
เซบังนวน
เซบังนวลนี่มันอยู่ไกลปานใดบัดนี้
อ่า
อัน เลยสวรรค์ไปอีกบ่
บ่ซันฮอดสวรรค์
อ๋อ มาตลอดบ่มาทุกปีบ่
แม่นมาทุกปี
อ๋อมาทุกปีเนาะ ได้นี่บ่แนวใดแนวกินเด้ได้หยังแนวกินมีบ่
ก็หลายอยู่แต่ว่าอยู่เนอะ
เออ <laughs> อยู่หันเนาะเออเอา อันนี้ละเอาประมาณนี้ละเออ ไปลงไปเดี๋ยวสิถือซอยมีแนวถือซอยบ่ดิ ใส่เขาไม่ใหญ่ผู้ใด เดี๋ยวสิซอยจักหน่อย หมู่บ้านนี่ก็ซอยสนั่นเด้นี่ เอา เมื่อไว้ดีแล้วเมื่อช่วงนี้บ่ค่อยอังปานใด ถ้าเมื่ออันนี้แหละสิไวกว่า อันนั้นสิสะมันคนมันอ่างหลาย นี่ เดี๋ยวก็ได้เมื่อแล้ว <coughs> ใช้แนวใดใช้แนวใดของเจ้า บ่มีเลยบ่โอ้ กินอิ่ม เอาค่อยอู้ ค่อยฝากฮ้อนหั่นน่ะค่อยเอาฮ้อนให้
ขอบใจ
เออเอาขอบใจ โอ้ ฮ้อนก็ยังบ่หลายดอก ฮ้อนนี่ กินแซ่บแล้วก็ซุ่มคอดีเอาให้ผู้ละก้อนให้ผู้ละก้อนเอาบ่นี่
ให้จักผู้ละหา
โอ้ยมันยังบ่หลายเนาะก็ปันกันหลายคนเนาะอ้าว
แม่ผู้เฒ่าให้กิน
แบ่งปันกินอยู่บ่แม่ใหญ่
โอ้ยเขาก็
ใหญ่ก็กินด้วยกันโอ้ แม่ใหญ่ก็มาทุกปีบ่
มา
ห่วยไปเบิดนี่เว้นนี่นี่
ข้านขึ้นคุณละ
โอ้บัดสิฮอดบ้านประมาณจักโมงนี่
ขอบใจโอ้ยชั่วโมงเดียวกัน
ชั่วโมงเดียวแสดงว่าบ่ไกลแห้งเนาะ โอ้มารถส่วนโตบ่หรือรถโดยสาร
ประชาน
โอ้รถโดยสารเนาะ โอ้มาซื้อเอาทุกปีบ่นี่
ซื้อทุกปี
มุ่นบ่คือซื้อมาอีกคือเห็นเมื่อไหวหลายแสดงว่ามันมีหม่องไหวอยู่บ่อยู่ทางบ้านนี่ สงสัยขนาดเลยอยากถามอยู่ว่า
จ้าก็ไปนอนให้
เป็นจังได
สมมุติว่าไปออกให้ออกหน้าก็ถือไปแต่ว่า
ลูกหลายบ่หรือจังไดบ่คือ
ลูกหลาน
ไผก็ว่าซื้อไปฝากลูกฝากเต้า บางที่อันที่นอนตัวนี้ก็สาดเนาะ สาดน้ำหอมโอ้
แม่นี่ลูกบ่หลายบ่ได้เอา
มันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าคือกันนี่บ่ทักพุ่นก็ได้ เฮ็ดคือกัน ขายมันบ่ปีนี้ได้ขายแล้วบ่มัน บ่อ๋อ ก็นึกว่าขายมันได้เงินขายมันหลาย อันนี้ร้านบ่ครับร้านบ่
ร้าน
อ๋อร้านเบิด2เบิด3เลย โอ้ ลูกสาว เข้าโรงเรียนอยู่แม่นบ่ตอนนี้ โอ้โรงเรียนอยู่โรงเรียนอีหยังโรงเรียน
ม.ต.เซบังนวล
เว้าไม่ดูมันฟังบ่ฮู้เรื่องสิทวนให้ฟังดอก โรงเรียนหยังเกาะ
ม.ต.เซบังนวล
มต.เซบางนวล
แม่น
อ๋อ ก็บ่ไกลปานใดแม่นบ่
แม่น
ก็อยู่ใกล้ๆบ้านบ่ห่างจากโตบ้านไกลบ่
บ่ไกล
โอ้ติดบ้านเลยขี่รถไปเองบ่หรือมีรถรับส่งทางพุ่น
ขี่รถไปเอง
โอ้มีนึกว่ามันมีรถรับส่งคือทางประเทศไทย ก็บ่ไกลเนาะเป็นโรงเรียนในบ้านเนาะ
แม่น
เดี๋ยวข่อยสิไปค้นเบิ่งในโทรศัพท์ว่ามันอยู่ไกลอยู่ไกลปานใด โรงเรียนหยังเกาะลืมล่ะ
ม.ต.เซบังนวล
มต.เซบางนวล หลายบ่นักเรียนหลายบ่
ก็บางมื้อก็หลาย บางมื้อก็บ่หลาย
เอาแสดงว่า มือมามือบ่บ่แล้วแต่บ่เขาบ่ได้
แม่น
ครูก็บ่ให้บ่
บ่จัก
บ่แต่ว่าบางคนค่าเวียกจังซี่เนาะก็เลยสิบ่ได้ไปเนาะโอ้ อยู่ปอหยังบัดนี้มันมีปอมีสั่นตอนนี้อยู่สั่นหยังนี่
ซ้ำ มันเป็น ม.
เป็นมอแล้วแม่นบ่
แม่น
มออีหยังบัดนี้
ม.1
เริ่มต้นมันเริ่มต้นแต่อีหยังสมมุติคือทางซ้ำนี่เด็กน้อยๆนี่ ซ้ำนี่เขาเอิ้นว่าหยังนี่
อนุบาล ป.1
อ๋ออนุบาลแล้วก็ป.1
ป.2 ป.3 ป.4 ป.5
ฮอดป.5 บ่
ฮอด ป.5 แล้วก็ขึ้นม.1
อ๋อฮอดป.5 เนาะแล้วก็ขึ้นม.1 ม.2 ไปจนฮอดม.ใดนี่
ม.4
ฮอดม.4 แม่นบ่สำหรับโรงเรียนอันนั้นหั่นฮอดม.4 บ่
แม่น แต่ว่าถ้าอยากไปต่ออยู่บ้านอื่นก็ไปต่อได้
คือกัน โรงเรียนทางฝั่งไทยเฮาคือกันก็ แถวนี้สิฮอดม.3 โรงเรียนน้อย ก็ต้องไปเข้าโรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนใหญ่คือกัน อ๋อบัดนี้ได้เงินไปมื้อจักบาท ไปโรงเรียน มีได้เงินไปบ่
บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้
โอ้เนาะโอ้ดีๆคือกันข้อยคือกันอยู่ประเทศไทยตะกี้ข้อยเป็นเด็กน้อยซ้ำเจ้ากะ มื้อละบาท2บาท บางมื้อก็บ่ได้คือกัน ขี่จักรยานไปคือกัน แต่ว่าเปรียบเทียบคือซุมื้อนี้เด็กน้อยทั้งฝั่งนี่10 20 บาทพู้นแหละคันซ้ำเจ้าเป็นสาวซ้ำน้อยนี่50 บาท จังสิได้ไปบ่ซั้นบ่ไปค่ะบ่ได้เงินบ่ไป มันเป็นแบบนี้ โทรศัพท์มีกันบ่บัดนี้โทรศัพท์
มี
ข้อยสิมีช่องข้อยสิฝากช่องเด้อเป็นช่องเฉลิมชัย คันอยากเบิ่งเจ้าของข้อยสิลงไว้ใน TikTok YouTube แล้วก็ Facebook
โดย
เข้าเบิ่งได้เด้อ เฉลิมชัย
ตัวลาวตัวไทย
อยู่ทางพี่แหละ แม่นอยู่นำหมู่นี่แหละ
ตัวไทยบ่
เมืองไทยนี่แหละ <coughs> ช่องเฉลิมชัยพิมพ์เข้าไปเลย ถ้าเป็น TikTok ก็เป็นเฉลิมชัย Channel มันก็สิขึ้นตอนนี้คลิปกำลังปังอยู่พวกเจ้าอาจสิไปขึ้นกระแสหน้าฟีดใน TikTok ก็ได้เดี๋ยวขอสิลงจักหน่อยนี่เลย